ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman ในครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอิสเอ้ยอสูรนะครับผม <laughs> มาตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าหวนคืนวงการนะครับดาบพิฆาตอสูรนะครับ Demon Slayer นะในแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดพี่มุพี่มุนี่ฮะพี่มุซันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะฮะแล้วก็มาดูว่าจะโชคดีมันได้กี่ตัวนะพี่มุของเรานะครับจนก่อนเริ่มกันอย่าฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game นะฮะกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะประหยัดนะครับก็คือมันจะเติมเงินเนี่ยถูกกว่าประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากแพ็ค สามพัน เนี่ยเหลือแค่เพียงแบบ สามสิบ บาทอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะถูกเลยนะครับแบบว่าแบบสายฟรีอยู่ได้แบบทั่วหน้าอะไรแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับใต้คลิปเลยโอเคผมมาวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันสักหน่อยละกันละแล้ววันนี้แจกเยอะด้วยไงเซิร์ฟเวอร์แม่งแจกโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะตัวของพี่มุของเรานะว่าจะได้กี่ตัวนะซึ่งเราก็เติมเงินไประดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งผมมีอยู่ประมาณ หกพัน ปองนะมันสามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับสังเกตดูว่าอันนี้เนี่ยได้สองร้อยสิบตัวนะครับสองร้อยสิบตัวนะฮะก็อ่าไม่ใช่สองร้อยสิบตัวสองร้อยสิบตัวเออสองร้อยสิบตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าซึ่งจริงๆมันมีแพ็คห้าสิบด้วยนะซึ่งมันก็การันตีพี่มุหนึ่งตัวนะใครที่ไม่อยากลุ้นนะครับก็สามารถมาเปิดการันตีด้านล่างได้นะครับแล้วก็จะได้เพชร สองหมื่น ด้วยโอ้โหเพชรแม่งโคตรเยอะนะครับเติมนิดเดียวเพชรโคตรเยอะเลยแม่งโคตรคุ้มเลยนะมาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับมาตรงนี้อ่าเดี๋ยวเปิดอืมหรือว่าซื้อนี้ดีวะ ซื้ออันนี้ดีไหม ซื้ออันนี้ดีไหมแล้วก็ได้หนึ่งตัวแน่ๆแต่ว่าถ้าเราซื้ออันนี้เราจะได้สองร้อยสิบตัวแล้วซื้อมาการันตีเอ่อประมาณสองร้อยสี่สิบนะโอ้โหประมาณสองร้อยสี่สิบการันตีนะอ่างั้นเอาเราเรานี้เลยดีกว่านะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวด้วยนะเราเอาพี่มูนี้เลยอ่าเรียบร้อยได้ห้าหมื่นได้ห้าหมื่นเพชรด้วยแล้วก็ได้อ่าตั๋วสุ่มพี่มูมานะครับแล้วตอนนี้เรา เราก็เปิดอีก อ่าเดี๋ยวไปผสมตัวก่อนละกันนะครับไปผสมตัวก่อนอ่าพี่มุสมุดภาพ ผสมตัวตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงนี้ปะมันอยู่นี้อ่าแล้วก็ผสมตัวตรงนี้อ่าเรียบร้อยมาพี่มุมาพี่มุมาแล้วโอ้โหหนึ่งตัวเรียบร้อยพี่มุเบิ่มเบิ่มนะครับได้มาหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวมาสุ่ม Gacha ที่เหลือกันดีกว่าว่าจะได้กี่ตัวนะมาจังหวะนี้ครับผมสุ่มมาโอ้โห เศษมาแบบเบิ่มเบิ่มเลยนะเขาเรียกว่าวนลูปชีวิตนะมาตรงนี้นะซึ่งเราสุ่มได้เยอะสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่น่าจะมีพวกการันตีแบบของรางวัลอื่นๆนะไป มาจากโอ้โหเศษแม่ง <laughs> ปาบูปาฝือโอ้โหไม่ออกบื้อไม้หนึ่งทีโอ้โห เศษตัวละคร เอส อาร์ หรือรัวนะครับมารัวเลยจังหวะนี้เจ็ดสิบใบการันตีนะผู้ชมเจ็ดสิบใบการันตีครับมาตรงนี้ออกไม่ไม่ออกไม่ออกไงเรากูบอกให้ออกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเราไม่ได้ลุ้นตัวไอ้พวกนี้เราไปลุ้นตัวอีกทีนะว่าจะได้ตัวละครแบบฮีโร่ห้าดาวเนี่ยได้ตัวอะไรบ้างนะลุ้นกันอีกทีนึงไป โอ้โห นี่ออกมาหินพุ่งทะลุนะครับออกมาหนึ่งอันนะบึ้มมาโอ้โห เงียบกริบเลยว่ะไอ้แม่สองหมื่นไอ้แม่ย้อยนะมันคือสองหมื่นนะเนี่ยสองหมื่นเพชรอะไรเงี้ยไม่ออกเลยนะพวกของดงของแดงอะไรอย่างเงี้ยนะบึ้มมาโอ้โหเรียบร้อยอ๋อมันตรงนี้มันสามารถนี่มันมีมันมีเขาเรียกว่ามันมีแจ็คพอตนะนี่มันมีตรงนี้ด้วยนะครับก็คือถ้าสุ่มโอ้นี่นี่มีทรัพยากรนะถ้าสุ่มถึงเก้าร้อยครั้งเนี่ยโอ้โหได้หินอัพฮีโร่ระดับสิบสองดาวเลยนะแล้วก็มีหิน สี่ดาวแดงเนี่ยอัพฮีโร่เก้าดาวได้ปั๊มมาโอ้โหเรียบร้อยกูแล้วก็สี่ครั้งการันตีไปดิ เรียบร้อยพี่มุกกูการันตี <laughs> ภาพตัดมานะครับดอกนี้โอ้โหเขาเรียกว่าภาพที่คุ้นเคยกดอีกสักหนึ่งทีไป ไม่ออกเลยท่านผู้ชมอ่ะเรียบร้อยนะครับมาตรงนี้นะฮะก็มันใช้เพชรเปิดต่อไม่ได้นะเอ้ยมันได้หกใบว่ะ นะได้หกใบมันต้องซื้อเพิ่มอ่าตอนนี้มีเจ็ดใบใช่ไหมเจ็ดใบอ่าซื้อเพิ่มแล้วกันซื้อมาสักนิดนึงแล้วกันละ ซื้อเพิ่มสักนิดแล้วกันเติมโคตรถูกเลยแล้วก็เปิดหนึ่งทีไปโอ้โห เรียบร้อยกูอ่ะตัวนี้มันก็ใช้เพชรซื้อไม่ได้นะครับเพชรเราก็ อ่ามันจะใช้เพชรซื้อตัวนี้ สองพันห้าร้อย แต่มันมันจำกัดอยู่แค่สองรอบนะครับก็ไม่ได้แล้วนะฮะก็ดังที่บอกไปว่าก็การันตีมาสองตัวได้จังหวะเนี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่มุอัปเกรดมายังไงบ้างร่าง SP นะครับท่านผู้ชมมาตรงนี้เราก็ยังยังไม่ได้อ่าสฟาร์มทรัพยากรอะไรเยอะนะอ่าบึ้มมาจังหวะนี้แล้วก็เลื่อนขั้นเลยท่านผู้ชมบึ้มมา บึ้มมาอย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โหมีหนึ่งหมื่นเพชรเหลืองเลยเหรอ หนึ่งหมื่นเพชรเหลืองนะอัพไปสี่สิบนะครับเลื่อนขั้นไป นะครับเลื่อนขั้นไปพี่มุไปบึ้มมา แล้วก็วามมาโอ้โหโอเคหมดนะจะหมดก๊อกจะหมดก๊อกแล้ว <laughs> เพชรเหลืองหมดเพชรเหลืองหมดนะต้องไปซื้อเพิ่มนะเพชรเหลืองเนี่ย นะตรงนี้โอ้โหหมดเลยนะไปร้านค้าอ่ะซื้อได้หนึ่งครั้งโอ้โหดูท่านผู้ชมใช้เพชรเหลืองค่อนข้างที่จะเยอะนะตรงนี้ โอ้ต้องมันก็ต้องมีไปเล่นหลายๆหลายๆด่านนะท่านผู้ชมเล่นหลายหลายหลายด่านมากเลยนะ นะส่วนเพชรเหลืองนี่เดี๋ยวดูในร้านค้าที่ซื้อตรงไหนได้บ้างไหมซื้อไม่ได้เลยนะครับมันซื้อไม่ได้เลยนะไอ้นี่ก็ร้านค้าเอ่อไม่มีให้ซื้อนะส่วนเพชรตรงนี้ก็ เอ่อมีอันนี้เพชรม่วง ไม่มีนะไอ้ตรงนี้ก็หมดอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่อละกันนะส่วนการซื้อครั้งแรกนี่เราก็มีการเติมเงินนะได้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวพี่มูกันดีกว่าว่าพี่มูเรานี่เป็นยังไงบ้างมา ไหนพี่มูมาดูดิโอ้โหมาตรงนี้เลเวลแปดสิบนะ แล้วก็ตัวของ อ่าใส่ผมซื้อนี่มาด้วยนะผมซื้อไอ้นี่มาด้วยอะไรนะ ซื้อไอ้ costume นะ costume มาด้วยนะ อ่าไอ้นี่มันลีนี่หว่า costume ตรงไหนวะหินโอ้แฟชั่นนี่นี่นี่ไปโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะฮะ เนี่ยอย่างนี้อย่างเฟี้ยวนะ แหวแฟชั่นตัวละครนี่โคตรค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะท่านผู้ชมนะมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีเวลแปดสิบเรียบร้อยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมีเรื่องของอ่ามันจะมีเรื่องของการการแชร์เลเวลนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ถึงนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่าเวลาต่อสู้พี่มูเนี่ยเป็นไงบ้างโอ้โหแบบ อ่าวางแผนนะครับแผนลุกก็ใส่มุซันไป นะครับคือมุซันเนี่ยตัวละครเนี่ยคือจุดเด่นของมันนะมันคือตัว support damage นะครับมันเป็นตัว support ที่ damage ค่อนข้างที่จะแรงแบบระยำใจนะแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอันแรกกันก่อนทำความเสียหายศัตรูทั้งหมดนะฮะแล้วก็หากพลังชีวิตของศัตรูสูอ่าของมูซันเนี่ยสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้ทักษะนะครับจะใช้พลังชีวิตสูงสุดของมูซัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับความเสียหายเพิ่มเติมหนึ่งครั้งนะครับพลังโจมตีของมูซันเนี่ยโดยเอฟเฟกต์สามารถเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับจนกว่ามูซันอ่าจะไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับก็จะเหมือนแบบทำ damage ค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะครับรวมถึงเรื่องการ buff support ด้วยนะ buff พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกพลังชีวิตบวกความเร็ว ยี่สิบ นะครับก็จะอ่ามี buff ต่างๆเนี่ยเลเวลสามเลเวลสี่นะมันก็จะอัปเกรดเพิ่มเพิ่มขึ้นตามดาวที่เราใช้นะครับซึ่งอ่าให้ผลบวกกับหน่วยพันธมิตรทั้งหมดตามระดับดาวของมูซันนะครับเพิ่มการความเสียหายให้กับหน่วยพันธมิตรทั้งหมดนะถ้าห้าดาวก็ สองเปอร์เซ็นต์ เก้า ดาว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดาวตามนี้เลยนะยันสิบเก้าดาวนะสิบเก้าดาวก็จะเป็นสี่ดาวรุ้งอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็จะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดความเสียหายด้วยนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับจำเป็นต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะพี่มูนี่คือต้องต้องต้องมีนะต้องเปิดกาชาให้ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะในส่วนของตัวการ buff นะครับโอ้โห buff ถึงสอง skill แล้วก็ ulti หนึ่ง skill เลยนะค่อนข้างที่จะแรงมากๆอ่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ไต่เอ่อไต่ arena นะทุกคนผมลองเอ่อต้องลองตีก่อนว่าเป็นไงบ้างส่วนทีมป้องกันก็เอ่อใส่เป็นพี่มุอ่ะใส่พี่มุมาตรงนี้อ่ะส่วนตัวอื่นก็ยังไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้จัดแผนอะไรเยอะเพราะว่าเราก็เพิ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์มาเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอลองตีไอ้นี่ก่อน ปื้มมาตีมาจังหวะนี้ครับเดี๋ยวดูความแรงของพี่มุกันโอ้โหดูเนี่ย skill skill เดี่ยว skill เดี่ยวมาแล้วก็อาคาสะต่อยมาโอ้โหขี้เกียมเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะขอขอเอาไอ้นี่ออกก่อนดิเอาอาคาสะออกก่อนเพราะว่าอาคาสะแม่ง อาคาสะเนี่ยมันได้จากการเติมฟรีครั้งแรกขอเอาออกก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่เห็นความโหดของพี่มูนะ อ่ะมา ตรงนี้ครับเปลี่ยนแผนเรียบร้อยนะตี เอ ไอ ก่อนเลยตีไปเลยจังหวะนี้โอ้โหโคตรเท่เลยมูซันมันเท่จริงบึ้มมาโอ้โหแถวหลังนะแถวหลังนะโอ้โห บอกเลยว่าขี้เกียจจริง นะขี้เกียจจริงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น bot อยู่ไงมันจะเป็นขี้เกียจอยู่นะนะ bot มันขี้เกียจอยู่อ่ะตีก่อน อ่ามาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาตีเป็นไงบ้างตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับประมาณอันดับเก้านะครับก็จะเจอพวก top สิบนะซึ่งอันนี้ผมยังดันพลังสู้พวกนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็มาเล่นก่อนเรานะเขาค่อนข้างที่จะพลังเยอะมากเยอะมากๆเลยนะนี่อย่างพลัง เก้าหมื่น อะไรเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวลองไปตีพวกพลังใกล้ๆเคียงเรานะครับเอ้ามึงกดข้ามทำไมวะเนี่ย อ่าปิดระบบการกดข้ามตรงไหนวะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะผมลืมว่าผมเปิดปิดระบบการกดข้าม อ่าปิดข้ามการกดต่อต่อสู้ข้างบนนี้นะครับอ่าซึ่งเวลาต่อสู้เนี่ยเดี๋ยวผมตีให้ดูว่าเป็นไงบ้างไอ้นี่พลัง เก้าหมื่น นะฮะโอ้โหเปิดก่อนเลยนะอาคาสะต่อยมาจังหวะนี้มูซันสวนมาสวนมาอาคาสะแล้วก็สวนกลับขึ้นมาบ้างครับท่านผู้ชมครับดอกนี้ความเร็วเราก็ค่อนข้างที่จะเร็วเป็นอันดับสองนะแต่ก็ยังสู้พวกแบบไอ้นี่ไม่ได้นะเพราะว่าเขาพลังเยอะกว่าเราเยอะเลยนะท่านผู้ชมเราแม่งยังไม่ได้ปั้น โอ้แล้วอาคาสะกูไม่ได้โชว์มันเนี่ยตีตีไปซันไปแล้วไอ้โอ้พี่มูกูโดนต่อยก่อนเลย <laughs> พี่มูกูยังไม่ตายเอ้ยพี่มูกูสวนพี่มูกูสวนมาจังหวะนี้แล้วมาจังหวะนี้ปลาไหลปลาไหลใช้ใช้ห่ำโอ้โหปลาไหลชัยต่อยมาโอ้โหไม่เข้าเลยเฮีย <laughs> ไม่เข้าเลยพี่มูกูตายเลยโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่ายังไม่ได้ปั้นตัวนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีใครมีพลังใกล้เคียงบ้างวะโอ้แม่งมีแต่พลังแบบเจ็ดหมื่นหก เจ็ดหมื่นห้าอะไรแบบเนี้ยโอ้โหพี่มูกูไม่ได้โชว์เลยตัวอย่างโกงอ่ะนี่พลังสามหมื่นห้านะอ่ะโอเคเดี๋ยวลองตีพวกแก๊งสามหมื่นห้ากันดูนะมาตรงนี้ยังไม่ได้ปั้นตัวไงบึ้มมาจังหวะนี้แล้วต่อยมาอือต่อยมาแล้วก็โดนอืต่อยคืนกลับมาแล้วตรงนี้สังเกตดูนะว่าบนหัวพี่มูเนี่ยมุซันเนี่ยเขาจะมีการ buff นะ buff ตัวของ damage ด้วยที่หัวเพื่อนนะสังเกตดูนะทุกคนนะครับก็ถ้ามีอาคาสะอยู่เนี่ยมุซันก็ช่วย buff ได้เลยนะโอเคมาครับเดี๋ยวดอกนี้เดี๋ยวดูกันว่า phase นี้ยังไงมานี่เป็น skill จากทางฝั่งมุซันครับมาตรงนี้ ปลาไหลชัยมาตรงนี้หมื่นหนึ่งพัน damage แล้วก็อาคาสะครับมี buff damage จากมุซันต่อยหน้ามันต้นติดคลีโอ้โห ดอกนี่ครับ เอาแล้วจังหวะนี้พลังใกล้เคียงกันเราก็สู้พอได้นะครับขอให้พลังใกล้เคียงกับพี่ นะพี่ไม่ได้ปั้นตัวน้องชายขอพลังใกล้เคียงหน่อยเอามาตรงนี้เดี๋ยวดู phase ที่สามนะผู้ชม phase ที่สามมามี ปั๊มมาโอ้โหจกมากาสะต่อยยับมาจังหวะนี้คาสะฝั่งหนึ่งต่อยติดคลีนะครับโอ้โหต่อยติดคลีมาตีดิตีดิโอ้โหตีไปดิแล้วงัดหน้าดิโอ้โห stun ไปเลยนะมูซันมาแล้วมาแล้วแม่จ๋าโอ้โห combo กับอาคาสะนะครับโอ้สบายๆอย่างงี้ผ่านแน่นอนนะฮะดอกนี้ ไปเลยวูมาปุ้มมา skill เรียบร้อยครับโอ้โหเนี่ยนะเขาเรียกว่าพี่มูซันนี่ดอกนี้นี่ของแท้ครับอ่าที่เหลือก็พวกแบบพลังสูงๆนะพวกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรเงี้ยผมสู้ไม่ได้นะผมต้องไปเขาเรียกว่าไปอ่าปั้นตัวปั้นทีมก่อนนะเพราะเราก็โอ้โหเวลห่างกันมากไอ้เคียนี่แม่งเวลไปร้อยกว่าแล้วเราแม่งเพิ่งจะเวลแปดสิบเลยนะเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปปั้นก่อนนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เราก็มาเปิดกาชาพี่มูซันนะครับแล้วก็มาปั้นตัวกันต่อนะเดี๋ยวขอขอไปปั้นตัวแบบเบิ่มๆก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ